ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจเลยขอบคุณนะคะ มีบ้างแหละค่ะมีบ้างที่เรารู้สึกแบบน้อยรู้สึกท้ออะไรเงี้ยนี่ท้อนะแต่ไม่ถอยโทรศัพท์ไม่ใช่เครื่องถ่ายเอกสารใช่ไหม มึงให้กูถ่ายแบบอย่ามึงจะให้กูมานั่งถ่ายกล้องสดมันก็เป็นไปไม่ได้ ให้กูใช้แอปมั้งเหอะ หรือว่าบางคนที่ยังไม่เคยใช้แอปอะก็ลองใช้ดูเผื่อจะดีขึ้น รอเซรั่ม เย้ อะ เดี๋ยววันนี้จะปล่อยให้1ตัวก่อนนะคะปล่อยให้1ตัวก่อนนะ ทะเบียนรถตู้แล้วกันวันนี้เมื่อวานออกวีเฉยเลยรถตู้ ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะถ่ายลงไปอ่ะ สาธุด้วยนะคะยินดีนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ อ่ะลูกค้า จบเรื่องเลขธูปนะคะจบเรื่องเลขธูป เจอแม่น้ำหนึ่งที่บ้านไผ่ขอนแก่นค่ะตัวเล็กนิดเดียวใครเจอหนูก็จะรู้หนูตัวเล็กนิดเดียวเลยตัวเล็กมาก อ่ะต่อไปใครอยากเข้ากลุ่มกด1มานะคะ นี่ใส่สีน้ำตาล หนึ่งไปได้เนี่ยไอ้ที่แบบสวอปอะป้าเอามาอันนึงดิเอามาโชว์อันนึงดิ หนึ่งไปซื้อที่สวอปมาสำหรับคนที่แบบอยากตรวจโควิดเนี่ย ได้มาเยอะอยู่ คนนี้ชอบแก้ไขคนชอบแก้ตัวโทษใจด้วย ก็เป็นเรื่องปกติมากเลยแม่มัน ส่วนใหญ่อะ เราจะแบบอะไรก็ตามนะ คนเราอะส่วนใหญ่เนี่ย เป็นเซตมา ไว้ตรวจ คนเราก็ตามอะไรก็ตามที่ตัวเองได้ประโยชน์นั่นคือสิ่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามเราจะถ้าเราได้ประโยชน์ถ้าเราได้ ประโยชน์หรือเราได้รับอะเราจะมองว่ามันดี มันเยี่ยมมันถูกต้องมันได้แต่ถ้าอะไรก็ตามที่เราเสียประโยชน์ เขาจะมองว่ามันไม่ดีเลย